สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณหมวยเปิดอีกแล้วจ้า ไม่ต้องคาดเดานะคะ วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนกะทิตีนไก่นะคะ ก็เอาปลามาต้มใส่ปลาร้าไปเลยค่ะ แม่หมวยจะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ เป็นคนชอบใส่แบบผสมกันนะคะ หลังจากตุ๋นไก่เรียบร้อยแล้วก็จะนำเนื้อปลาที่แกะไว้ทั้งหมดนะคะ มาปั่นนะคะ วันนี้คุณปู่ไปหากุ้งมาได้เยอะมากๆเลยนะคะ แม่หมวยก็คือได้กินหลากหลายมากเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาปั่นนะคะ ทำตามแบบนี้ได้เลย แม่หมวยว่ามีคนคงทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็ไปดูในแอปแดงได้เลยนะคะ ที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ในน้ำกะทิเลยนะคะ ข้นๆไปเลยจ้า ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรสได้เลยค่ะ น้ำตาล คือชิมแล้วพอใจแบบไหนก็คือปรุงแบบนั้นเลยนะคะ สำหรับแม่หมวยก็ปรุงแค่นี้เลยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่กะปินิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำต้มปลาที่เหลือเทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่เลือดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โรยใบมะกรูดนะคะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักของเราก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแม่หมวยชอบทานผักเยอะๆนะคะ มาทานขนมจีนด้วยกันจ้ะทุกคน
สำหรับจานนี้ก็จะเป็นของแม่หมวยนะคะ ใส่ผักลงไปแบบจุกๆเลยค่ะ ชอบผักอะไรก็คือใส่ลงไป แม่หมวยก็ขอตีนไก่สักสามนะคะ แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ ขอน้ำแบบชุ่มๆ แล้วก็เติมพริกป่นลงไป ส่วนป๊าป๊าไปทำงานแล้วนะคะ จะมาทานพรุ่งนี้เช้านะ
ส่วนคุณปู่คุณย่าน้องซันเดย์ก็จะไปทานตำกุ้งนะคะ บ้านนี้อยู่กันหลายคนก็จะจัดคนละเมนูไปเลยนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็จะทานไข่เจียว ถ้วยนี้จะเป็นของน้องซันเดย์นะคะ น้องกินแค่ตีนไก่นะคะ วันนี้แม่ใส่พริกประมาณ 8 เม็ดนะคะ น้องซันเดย์บอกว่าแม่เผ็ดมากเลย หนูขอทานแต่เส้นแล้วกัน หนูไม่อยากซดน้ำแล้ว แม่ก็บอกว่าโอเค งั้นก็กินเท่าที่ได้นะลูก เดี๋ยวแสบท้อง เขาก็สู้ตายนะคะ ก็กินตีนไก่จนหมดเลยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ ตัดภาพมาอีกทีเป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ แม่หมวยโทรชวนพี่บ่าวแดงมากินน้ำยาขนมจีนนะคะ แต่ลุงแดงบอกว่ากินข้าวดีกว่า ป๊าป๊าก็เลยไปทอดปลาแล้วก็ไปทำส้มตำมานะคะ ขออนุญาตอวดนิดนึงนะคะ แม่หมวยไม่ได้กินส้มตำที่ร้านนานแล้วนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าตำอร่อยมากๆเลยนะทุกคน แล้ววันนี้ป๊าป๊าก็เอากุ้งไปชุบแป้งทอดนะคะ เหมือนตอนสมัยเด็กๆเลยนะคะ เป็นแพแบบนี้นะ คุณย่าทำให้แม่หมวยกินตอนเด็กนะ ป๊าป๊าทำก็คืออร่อยเหมือนกันค่ะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะจ๊ะทุกคนค่ะ อาหารที่แสนเรียบง่ายแต่อร่อยมากๆ โดยเฉพาะส้มตำนะคะ น้อยๆเค็มๆค่ะ ถ้าเป็นภาษาบ้านแม่หมวยนะคะ ไม่ตำเยอะนะ ตัดภาพมาอีกทีก็คือเกลี้ยงถาดเลยจ้า แล้วดูกันว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ ตัดภาพมาอีกทีช่วงเย็นป๊าป๊าก็จะกินขนมจีนน้ำยานะคะ งอแงบอกว่าฉันยังไม่ได้กินเลย ลูกชายก็มาแย่งป๊าป๊าทานนะคะ ทุกคนค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าขนมจีนน้ำยาของแม่ก็คืออร่อยมากๆเลย จัดไปเลยค่ะ ตีนไก่ห้าตีนจุกๆไปเลย แล้วก็ห่อไปกินที่โรงงานด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ